สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ Benz Thonglor เสนอ เจียดเวลาหาสุข
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเจียดเวลาหาสุขครับคุณไก่เจตสุภา Benz Thonglor และผมชัยวัฒน์อนุตกุลชัยพบคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับวันนี้จะพูดเรื่องขั้นฮะ
<laughs>
ท่านที่อยู่ชั้น 40 พูดเรื่องชั้นไหมขั้นไหนพี่ไก่บอกว่าอย่าข้ามขั้นนะครับวันนี้เรื่องที่คุยกันแต่มันก็ต้องมีขั้นก่อนแล้วก็อย่าข้ามมันไปขั้นที่ว่านี่คือขั้นอะไรฮะ
อืม ขั้นไหน คือเราพูดกันเนี่ยอย่าง พี่เคยพูดไปในรายการว่า เราให้ได้แต่ไอเดีย
ครับ
นะคะแล้วก็ท่านผู้ชมก็เอาไอเดียเนี้ยที่เราให้เนี่ยไปเรียนถามครูบาอาจารย์แล้วก็ไปฝึกปฏิบัติ
ครับ
แล้วพี่ก็จะแก้ตัวไว้ทุกครั้งว่าที่พี่พูดเนี่ยมันเป็นแค่ ไอเดียนะแต่ว่าพี่เนี่ยพูดข้ามขั้นมากเลย
ครับ อืม
พูดพระข้ามมันหลายขั้นมาก
ครับ
เพื่อให้ท่านผู้ชมเข้าใจว่าในที่สุดในช่วงเวลาที่เรามีเนี่ย
ครับ
ท่านผู้ชมจะเอาไปศึกษาต่อหรือเอาไปปฏิบัติต่ออย่างไร
อืม ครับ
ทีนี้ มันก็เลยเกิดมีความรู้สึกว่าเราก็ไปหาพระสูตรที่พูดเป็นขั้นๆ
อ๋อ
ที่ทำให้เข้าใจว่ามันจะต้องมีอะไรมาก่อนหน้า
หนึ่งไปสองไปสามไปสี่เรียงไปไงจนจบเนี่ยฮะ
ใช่จ้ะเพื่อที่เวลาท่านผู้ชมฟังเราเนี่ยท่านก็จะได้เข้าใจว่าอ๋อการที่จะศึกษาพระพุทธศาสนาเนี่ยมันมีปัจจัยอีกหลายอย่างนะว่าทำไมเราถึงจะเข้าถึงคำสอนได้โดยที่เราไม่ได้ข้ามขั้นและสิ่งที่เราให้เป็นไอเดียเนี่ยที่เราพูดเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยมันจะต้องไปฝึกไปปฏิบัตินะคะซึ่ง
อ๋อฮะ ครับ อืม ครับ
ในครั้งหน้าพี่จะพูดในเรื่องของการพัฒนา
อืม
พอเราพูดถึงพระพุทธศาสนาปุ๊บเราต้องคิดไว้ก่อนเลยหนึ่งไม่มีตัวตน
ครับ
สองการที่จะไม่มีตัวตนได้จะทำยังไงถึงจะไม่มีตัวตนได้ต้องพัฒนา
ครับ
พัฒนาอะไรเนี่ยแหละเป็นปัจจัยสำคัญของพระพุทธศาสนาคือพัฒนาให้จิตมัน
อืม
เป็นจิตที่ไม่มีอกุศลเนี่ยมันทำยังไงนี่ก็ข้ามขั้นที่พี่กำลังพูดเนี่ยมันจะต้องมีขั้นตอนก่อนหน้านี้มา
ครับ อืม ครับ
ครูบาอาจารย์บางท่านเนี่ยไม่สนใจเลยนะคะคือต้องสอนตั้งแต่ต้น ไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้เรื่องเบื่อก็เบื่อเรียนมันตั้งแต่ต้นนี่แหละ
อืม ครับ แต่ต้องไปเริ่มต้นแล้วไล่ไป
ใช่จ้ะแล้วก็ถ้ายังมีเขาเรียกอะไรนะคะความวิริยะอุตสาหะที่จะศึกษา
ฮะ ครับ
คนคนนั้นก็จะใช้เวลานานมากเลยนะคะหลายสิบปีเพื่อที่จะเข้าใจพระพุทธศาสนาโดยรวมถ้าท่านไม่มานั่งวาดภาพโดยรวมให้แต่รายการเราเนี่ยพี่จะพูดภาพรวมบางทีพี่จะพูดเพื่อให้ท่านผู้ชมรู้สึกว่าอ๋อพระพุทธศาสนามันสำคัญนะ
อืม ครับ อืม ครับ
มันเป็นเรื่องที่จะใช้กับชีวิตประจำวันของเราพอเข้าใจอย่างนี้แล้วฟังเราเนี่ยอย่างน้อยก็ได้
อืม
เขาเรียกอะไรข้อมูลครบถ้วนไปในลักษณะไม่ใช่การปฏิบัติ
ครับ
ครบถ้วนในแง่เหตุและผล ครบถ้วนในแง่คำตอบคำถามคำตอบแล้วก็ท่านก็เอาไปฝึกปฏิบัติไปหาครูบาอาจารย์เอาหรือมาที่ของเราที่เราเปิดสอนอยู่นี่ก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ ครับ
สรุปก็คือว่ามันข้ามขั้นไม่ได้
อืม
เวลาพี่พูดมันเหมือนข้ามขั้น
ครับ
หรือบางทีครูบาอาจารย์ท่านฟังท่านบอกโอ้อันนี้พูดนี่มันหลุดตรงนี้ไปหลุดตรงนี้ไปจริงๆไม่ได้หลุดมันข้ามขั้นไปเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมจับประเด็นได้
ครับ
ค่ะ
งั้นวันนี้เราจะเริ่มจากตรงไหนดีฮะเริ่มต้นตรงไหนยังไงครับ
พี่จะเริ่มจากการที่เอาพระสูตรมานะคะ
ครับ
พระองค์นี้เนี่ยท่านชื่อท่านเมคิยะเนี่ยนะคะท่านเป็นพระที่บวชเราก็ประเมินเอาแหละว่าพระที่บวชเนี่ยก็ควรที่จะตัดเรื่องต่างๆได้แล้วปรากฏว่าพระองค์นี้เนี่ยปลีกวิเวกไป
ครับ อืม
แล้วก็ไปนั่งอยู่องค์เดียวแล้วมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังมี กามวิตก คือยังมีความวิตกในเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนี่มากมายเลย
อืมครับ ครับ
จนท่านเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ
เรายังคิดวนเวียนกับเรื่องนี้อย่างเงี้ย
ใช่จ้ะก็ คงหาวิธีตัดไม่ได้แหละ
ครับ
นะคะการปฏิบัติในบางครั้งเนี่ยฟังครูบาอาจารย์ในกรณีนี้เนี่ยฟังพระพุทธองค์ด้วยซ้ำ
ครับ
แต่ปัญญาของคนไม่เท่ากันใช่ไหมคะ
อืมครับ
ในเมื่อท่านฟังแล้วท่านไม่เข้าใจท่านก็เกิด ในลักษณะของการปฏิบัติเกิดวิตกขึ้นมา
ครับ
จริงๆวิตกวิจารเป็นเรื่องปกติ
อืม
แต่ว่าถ้าวิตกแล้วมันเข้าไปยึดเนี่ยมันจะไม่ปกติ
ครับ
คำว่าวิตกมันแปลว่าอะไรล่ะมันก็แปลว่าเราเนี่ยเอาจิตไปแปะ ไว้กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งคือไม่ออกจากเรื่องนี้
ครับ ครับ
สมมุติว่าเราสนใจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นกรณีกามวิตกเนี่ย สนใจผู้หญิงสมมุติว่าเป็นไม่ใช่พระองค์นี้เอาเป็นพระสมัยใหม่แล้วกันเพราะเกิดท่านเป็นพระอรหันต์ไปพี่จะบาปปากเป็นพระเพิ่งบวชใหม่
ครับ อืม
รุ่นเรา ก็ไม่สามารถจะ เอาจิตออกห่างจากแฟนที่รักกันมาก
อืมก่อนมาบวชอย่างนั้นนะ
ที่จะ ก่อนมาบวชอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยคือจิตมันไปแปะ
ครับ ครับ
อยู่กับรูปอยู่กับเสียงสัทธาวิตกอยู่กับเสียงของผู้หญิงคนนั้น
อืม
<coughs> ขอให้ท่านบวชเรียนเร็วๆนะเจ้าคะแล้วก็จะได้รีบกลับมาแต่งงานกับน้องอะไรเงี้ยเป็นต้น
จะได้เบียดบวชแล้วจะเบียดอะไรเงี้ยนะ
จะได้มาเบียดอะไรเงี้ยก็ว่าไปสิ่งเหล่านี้เนี่ย
ครับ
การเข้าไปบวชวัตถุประสงค์ของการเข้าไปบวชของเราในสมัยใหม่ก็ไม่เหมือนสมัยเก่าใช่ไหมคะ
ครับ
เราบวชเพื่อเบียดเราบวชเพื่อให้พ่อแม่ได้กุศลได้ขึ้นสวรรค์จับชายผ้าเหลืองแล้วขึ้นสวรรค์บวชเพื่ออะไรอีกล่ะว่าไป
อืม ครับ ครับ
บวชเพราะว่าแม่เสียชีวิตไปบวชให้แม่นะเป็นเขาเรียกอะไรหน้าโศกว่าไปมันก็ไม่ถูกวัตถุประสงค์ของพระพุทธศาสนา
อืม ครับ
ในสมัยนั้นเนี่ยเขาจะบวชเนี่ยหมายความว่าเขายอมรับในวิธีคิดแล้วว่าการเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์
ครับ
ก็จะเอาตัวเข้าไปเทรน
จริงจัง
จริงจังสิกขานี่เข้าไปเทรน
ครับ
เป็นผู้ที่เห็นภัยนะภิกษุแปลว่า จริงๆแล้วมันมาจากภาษาบาลีนะคะผู้ที่เห็นภัย ในวัฏสงสาร
ครับ
อิกขะคือเห็นใกล้ๆนะคะแล้วก็ตัดสินใจว่าฉันจะเดินเส้นทางนี้ก็คือเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำไม่เป็นน่ะ
อืม ครับ
ทำเป็นก็จะต้องเข้าไปอยู่ในสำนักของสมณโคดมแล้วก็คือเข้าโรงเรียนโรงเรียนนี้เท่านั้นน่ะที่สอนว่าจะทำยังไงถึงจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้วก็เป็นพระภิกษุเข้าไปพอเป็นพระภิกษุเข้าไปแล้วเนี่ยส่วนมากในยุคพุทธกาลก็จะไม่สึก
อืม ครับ
เพราะว่าเป็นการตัดสินใจว่าจะเดินเส้นทางนี้แล้วเห็นไหม
อืม ครับ
แต่สมัยเราเนี่ยอย่าลืมนะพี่ไม่ได้วิจารณ์ สมัยเราเนี่ยมันเป็นสมัยของการเข้าใจอีกชนิดหนึ่ง เป็นมีนชนิดหนึ่งหรือเป็นนอมชนิดหนึ่งคือการทำตามกัน
ครับ
ว่าทำอย่างนี้แล้วพ่อแม่จะได้บุญพี่ก็คิดว่าถ้าท่านยังไม่สิ้นชีวิตท่านก็ต้องได้บุญแหละเพราะท่านดีใจ
อืม ครับ
ที่ลูกไปบวชนะคะแต่ว่า
อืมจิตท่านเป็นกุศลในตอนนั้น
จิตท่านเป็นกุศลเพราะนั้นถ้าจิตเป็นกุศลแล้วทำให้พ่อหรือแม่เริ่มสนใจพระพุทธศาสนาแล้ว
ครับ
ฝึกปฏิบัติไปในทางเดียวกันกับที่ลูกชายไปศึกษาเล่าเรียนพ่อแม่ก็ได้จับชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์จริงๆ
อืม ครับ
แม้ว่าจะบวชแล้วสึกก็ตาม
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ทำอย่างนั้นแล้วก็ดีใจที่ว่าหมดเงินไปหลายแสนมากเลยแล้วลูกฉันบวชละแล้วฉันได้ขึ้นสวรรค์อันนั้นก็เป็นมิจฉาทิฏฐิไปอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ทีนี้ ท่านก็ กลับเข้ามาถามพระพุทธองค์ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอย่างนี้ได้ยังไงพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงสอนว่าจริงๆแล้วสอนเรื่องวิตก3นะคะก็คือกามวิตกที่พูดไปแล้วนะคะพยาบาทวิตกนี่อันนี้
อ๋อ ครับ
ไหนๆก็สอนแล้วในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยสมมุติว่าพูดไม่ครบนะคะพี่แอดแต่ในพระสูตรนี้พูดครบสมมุติพูดแค่กามวิตกเนี่ยในเมื่อวิตกเนี่ยมันมีอยู่3วิตกนะคะที่เป็นอกุศลก็คือกามวิตก
ครับ ครับ
พยาบาทวิตกวิหิงสาวิตก
ครับ
ก็จะสอนด้วยถือว่าคนศึกษาแล้วเนี่ยจะต้องหมายถึงทั้ง3วิตก
อืม
เนี่ยการเรียนพระพุทธศาสนาจะเป็นแบบนี้
อ๋อ ก็ต้องรู้ว่าวิตกทั้งสามมีอะไรบ้างถ้าท่านพูดแค่วิตกเดียวคือการมาวิตกอันแรก
มีอะไรบ้าง ใช่จ้ะ
อันที่สองที่สามก็ต้องตามมาด้วย
ก็ต้องตามมาด้วยนะคะถึงจะไม่พูดก็ตามอันนี้เป็นวิธีการสอนแบบ
ครับ อืม
เนติปกรณะซึ่งพี่ไอ้ก็เคยเรียนก็คือว่าองค์ธรรมไหนที่มันเข้าหมวดหมู่เดียวกันเนี่ย
ครับ ครับ
ผู้ศึกษา สมควรจะรู้ทั้งหมด
อืม
นะคะแต่ในพระสูตรนี้ท่านแจกแจง
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วแจกแจงเพราะว่าอาจจะเป็นวิธีการสอนให้ท่านพระเมฆิยะปฏิบัติก็ได้
ครับ
ท่านก็แจกแจงว่า จิตที่มันมีวิตกเนี่ยแล้วที่ไปแปะกับมันเนี่ยมันจะทำให้ไม่สามารถที่จะทำให้จิตนั้นเป็นจิตที่เป็นสมาธิได้
ครับ
ทำไมจิตเป็นสมาธิสำคัญอันนั้นก็พี่เคยพูดไปแล้วเพราะว่า คนมักจะเข้าใจว่าจิตที่เป็นสมาธิก็คือจิตที่นิ่ง
ครับ
สงบนะคะซึ่งไม่ใช่เลยจิตที่เป็นสมาธิของพระพุทธองค์เนี่ยคือจิตที่เห็นสิ่งต่างๆแล้วเห็นตามความเป็นจริง
อืม ครับ
เห็นแล้วตามความเป็นจริงแล้วมันจะทำไงเมื่อทำให้จิตมันตั้งมั่น
อืม
พอเห็นตามความเป็นจริงจิตตั้งมั่นจิตก็จะมีพลังชนิดหนึ่งพลังที่สามารถจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงได้แทงทะลุเข้าไปในสิ่งนั้นว่าอย่างที่พี่เคยพูดยกตัวอย่างไปว่ากระดาษนี่มันไม่ใช่กระดาษหรอก
อืม ครับ
มันกระดาษนี่เป็นเรื่องสมมุติมันคือปัจจัยอะไรก็ว่าไปมันเป็นแค่รูปอย่างเดียวและมาจากปัจจัยสารพัดปัจจัย
ครับ
เขาเห็นอย่างนี้ได้
เห็นปัจจัยที่มันส่งต่อเนื่องกันแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะปัญญาที่จะเกิดขึ้นคืออะไรล่ะไอ้ปัญญาที่ว่านี้ก็คือปัญญาที่จะเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง
ครับ
เห็นว่ามันไม่ได้เที่ยงอยู่อย่างนี้นะกระดาษนี่ไม่เที่ยงอยู่อย่างนี้และก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วมันไม่มีตัวตนคือเห็นอนัตตาคือเมื่อไหร่ที่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยคือเห็นตามความเป็นจริงตัวปัญญาถึงจะเกิดถ้าเรายังไม่เห็นอะไรเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องรีบมีปัญญา
อืม ครับ ครับ
เพราะแสดงว่าคุณปัญญาเขายังไม่มา
ซึ่งพี่ไก่บอกสมาธิอันนี้ที่จะไปเห็น
จ้ะ
ไม่ใช่สมาธิที่เรานั่งนิ่งๆอยู่ได้นานๆไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่เลยพี่เนี่ยเป็นคนที่พูดชัดเจนอยู่คนเดียวมั้ง
ครับ
ในประเทศนี้ว่าไม่ใช่เลย
แล้วมันเป็นยังไงฮะสมาธิอันนั้นที่ว่ามันต่างจากที่เราไปนั่งนิ่งนานๆยังไงฮะ
ถ้านั่งนิ่งแล้วจิตไม่ได้รู้อารมณ์นะคะ
ครับ
จิตไม่ได้ไปจับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเนี่ยแสดงว่าจริงๆแล้วเขาจับอยู่อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งแน่นเกินไป
อืม
แน่นจนกระทั่งแนบแน่นจนกระทั่งไม่รู้เรื่อง
ครับ
ไม่รู้เรื่องอารมณ์อื่นอย่าลืมว่าเรานั่งอยู่ถ้าเราไม่หลับเนี่ยมันต้องเข้ามาทั้งหกทวาร
อืม
ต้องเข้ามาทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจ
มันก็จะอะไรต่างๆมาใช่ไหม
ใช่สมมติว่าเราไปทำเพ่งกสิณ
นิมิตอะไรว่าไป ครับ
แดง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 เอาไม่แดงก็ได้เหลือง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 เอาไม่เหลืองก็ได้ ธงชาติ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 เอาไม่ได้
<laughs> ส้มมาส้มส้มส้ม เอ๊ะธงชาติอีกแล้ว
ก็เอาไปเอาให้มันครบสีเลยพี่อาร์ต
<laughs> เอาส้มแล้วกันนะไม่มีเออ
เอาส้ม ไม่ได้เราก็มันเรื่องเกิดขึ้นจริงนะใช่ไหมคะจะไหนดูสิมี
อ๋อ ฮะ อะไรฮะ
แขนมีธงชาติ ดี <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> อะไรอย่างนั้นฮะ
ประมาณนั้นเนี้ยก็แดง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 กสิณเนี่ยเดี๋ยวไอ้ดวงแดงเนี่ยมันก็ใหญ่ขึ้นย่อมันก็ได้
อืม อ๋อ
ทำมันใหญ่ก็ได้ย่อมันก็ได้ใหญ่ก็ได้ให้มันเป็นหลายดวงก็ได้เสียงก็ได้มันมาได้หมดไงตาหูจมูกลิ้นกายใจ
มีเสียงได้ไหมฮะ มีเสียง อ๋อซึ่งถ้าคนที่ไปนั่งนิ่งๆเนี่ย
ค่ะ
จะมีประสบการณ์แบบเนี้ย
ถ้านิ่งจริง
ครับ
ลอยได้ด้วย
แสงสีเสียง
ค่ะ
มาเลยเห็นตัวเองเหาะไปอยู่ไหนหายตัวได้
มา ใช่ค่ะทำตัวเป็นหลายตัวก็ได้แล้วก็ทำไอ้หลายตัวให้เป็นตัวเดียวก็ได้อันนี้มีหมด
อ๋อ ครับ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่เหรอฮะไม่ใช่สมาธิใช่ไหม
สมาธิของคนอื่น
ครับ
สมาธิของคนอื่นเป็นสิ่งคืออย่าลืมว่าพุทธ
อืม ไม่ใช่สมาธิที่เอาไปใช้งาน
ใช่อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ ผลิตคำใหม่
ครับ
เขาเรียกอะไรนะดำริคำใหม่ขึ้นมา
อ๋อ สมาธิแบบนี้มีมานานก่อนพระพุทธองค์จะมาประสูติ
มี ค่ะ ฌานก็มีแต่เราต้องไปดูในรายละเอียดว่าฌานของท่าน
อ๋อ ครับ
กับฌานของคนอื่นนะมันต่างกันยังไง
อ๋อ
ฌานที่ว่าที่เป็นสมาธิแบบหายตัวได้อะไรพวกนี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าก็
ครับ อืม
ทำได้แต่ท่านจะทำเมื่อมีเหตุผล
ครับ อืม
เพราะว่าท่านพ้นไปแล้วเพราะฉะนั้นความเมตตามหาเมตตาของพุทธองค์เนี่ย
ครับ
มีเหตุผลที่จะทำเพื่ออะไรเช่นการ
อืม
เดินที่จะจับท่านองคุลิมาน
ครับ
ในความเร็วที่เท่ากันแต่ทำไมองคุลิมานแบบหนีพระพุทธองค์ไม่พ้นนะ
หรือตาม
ตามได้แบบง่ายอ่ะ
ฮะ
ทั้งๆที่องคุลิมานเป็นมีฤทธิ์เหมือนกันไงไปได้เร็วเอ๊ะทำไมพระพุทธองค์ตามได้
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยใช้ในกรณีพิเศษ ที่ทำเพื่อ อย่าลืมว่าต้องเป็นความเมตตา
ครับ
อยากให้ใครสักคนหนึ่งหรือคนที่ท่านต้องการให้ท่านต้องการไม่ได้นะภาษาไทยรู้ว่าคนคนนี้จะสำเร็จ
ครับ ด้วยวิธีไหน
นะคะ ด้วยวิธีไหน
สอนแบบไหน
แล้วก็รู้ว่าคนคนนี้ถ้าไปฆ่าพ่อฆ่าแม่แล้วจะกลายเป็นอนันตริยกรรม
อ๋อ
ก็เพราะนั้นก็ไป ขั้นกลางซะก่อนนะทำให้ท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์ไปเลยอย่างเนี้ยทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลัก
ครับ อืม
ของพระพุทธศาสนาหมดเขาเรียกว่าหลักกิริยวาทีก็คือคนที่รู้แล้วประพฤติปฏิบัติตามทางที่พระพุทธองค์ท่านทรงสอนเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือเป็นหลักกิริยวาทีเดี๋ยวพี่จะพูดต่อไปในโอกาสที่สมควรในเรื่องของหลักเหล่านี้นะคะเนี่ยค่ะท่านก็จะสอนเรื่องนี้แล้วก็อันสุดท้ายก็คือวิหิงสาวิตก
อืม ครับ ครับ ครับ
อย่าลืมว่าสังคมพระที่อยู่ด้วยกันในสมัยพุทธกาลนะอยู่กันหลายองค์หลายรูปใช่ไหมคะการที่มีความอิจฉาริษยาไม่อยากให้พระองค์อื่นได้ดีกว่าตัวมันก็ต้องมี
อืม ฮะ
จีวรสวยกว่ามันก็ต้องมีนะคะ
อืม
นี่ขนาดในคณะสงฆ์นะ
ใกล้ชิดพระพุทธเจ้ามากกว่าอะไรอย่างนี้
ใช่ เป็นต้นเพราะฉะนั้นจึงมีผู้ที่อุปถากพระที่อุปถากพระพุทธองค์หลายองค์ไง
ครับ ครับ
ก่อนที่จะเป็นพระอานนท์ซึ่งเป็นองค์เดียวองค์สุดท้ายจนกระทั่งปรินิพพานเนี่ยจ้ะกรณีพวกนี้พระพุทธองค์ท่านก็ทรงนำมาสอนท่านเมฆิยะด้วย
ครับ อืม
คนที่มีปัญญาฟังดูเนี่ยมันก็จะเข้าใจได้ดีกว่าเรานะคะในเวลาเดียวกันท่านก็ยังให้เขาเรียกว่าเป็นธรรมะ5ประการที่จะทำให้เกิดการละนะคะ
ครับ ครับ
คือถ้าจิตไม่มีสมาธิเนี่ยนะพี่แอดมันจะไม่มีทางเลยที่ จะเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงได้
ครับ
เวลามีสมาธิท่านจะใช้คำว่าเจโตวิมุตติ
อืม
แล้วพอมีสมาธิแล้วเนี่ยสำเร็จหรือมองเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงเนี่ยท่านจะใช้คำว่าเจโตเขาเรียกอะไรล่ะคะเจโตวิมุตตินะคะแล้วก็ปัญญาวิมุตติ
ครับ
ไอ้สองคำเนี้ยมันเป็นคำที่บอกว่าสมาธิสำคัญนะคะในเวลาเดียวกันวิปัสสนาก็สำคัญเจโตวิมุตติก็คือตัวสมาธิต้องแนบแน่นคำว่าแนบแน่นคือ มั่นคงเห็นตามความเป็นจริงจริงๆ
อืม
ส่วนคำว่าปัญญาวิมุตติก็คือ เห็นตามความเป็นจริงตอนนั้นเลยก็คือแทงเข้าไปเพราะฉะนั้นสองคำนี้มันก็คือสมถะกับวิปัสสนานั่นเองนะคะท่านก็สอนทีนี้พี่เข้าใจเองว่าท่านเมฆิยะท่านปฏิบัติธรรมมาแล้วอยู่ในสำนักของพระพุทธองค์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องเข้าใจง่ายจะเข้าใจง่ายหรือไม่ก็ไม่รู้ละพระพุทธองค์ท่านก็ให้ธรรมะ5ประการเพื่อความแก่กล้าของเจโตวิมุตติของจิตที่เป็นสมาธิ
ครับ ครับ ครับ
การที่ไม่เห็นตามความเป็นจริงปัญหามันก็คือจิตมันไม่มีสมาธิไง
อืม
ท่านก็เลยให้อันแรกคือต้องมีมิตรสหายดี
ครับ
เห็นไหมที่พี่บอกอย่าข้ามขั้นย้อนไปโน่น ต้องมีมิตรสหายดี
มิตรที่ว่าเป็นมิตรแบบไหนถึงจะดีฮะ
มิตรที่พาเราไปฟังธรรมะคุย
อ๋อ
ฟังธรรมะปฏิบัติธรรมะที่ถูกทางในที่นี้ก็คือพระพุทธเจ้าล่ะกัลยาณมิตรใช่ไหมคะทีนี้ในลักษณะนี้เนี่ยมิตรที่ดีก็คือเดาอีกนะเมฆิยะภิกษุเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีความมั่นคงในความเชื่อ
ครับ อืม อืม
พระพุทธเจ้าก็ได้นะคะคืออาจจะไปหามิตรอื่นนี่พี่เดา
ครับ
และพี่พูดมันก็ไม่ดีเพราะถ้าท่านสำเร็จพี่ก็กลายเป็นว่าไปตู่ท่านนะแต่พี่เดาเอาอันที่สองก็คือท่านจะต้องเป็นผู้ที่ฝึกจิตมีศีลเอาละตรงนี้ละงงละจิตมีศีลก็คือจิตที่มีสังวรในปาติโมกข์
ครับ ครับ
ปาติโมกข์เนี่ยถือว่าเป็นขั้นต้น เป็นพระถ้าเราเนี่ยศีลห้าของท่านเป็นพระนี่ก็คือขั้นต้นนะคะก็จะต้องเป็นผู้ที่สำรวมระวังในปาติโมกข์ในศีลขั้นต้นคุณธรรมที่ในแง่ของศีลนี่ทำมาทำไม
ครับ
มีมิตรดีแล้วเริ่มฝึกตัวเอง
ครับ
ที่จะไม่ละเมิด
ศีลใช่ไหม
ศีล
อย่างพวกเราคือศีลห้า
พวกเราคือศีลห้าท่านคือศีลปาติโมกข์
ครับ
227การที่ไม่ประพฤติอย่างนั้นเพื่ออะไรอันนี้ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าไม่ผิดในศีลปาติโมกข์นี่เลยเนี่ย คือคณะสงฆ์เนี่ยอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ
ครับ
เขาจะมีการเขาเรียก cross check ว่าจริงๆแล้ว ถ้าทำผิดผิดแบบไหนเป็นปาจิตตีเป็นอะไรก็ว่าไปหรือผิดแค่เถยยะ
อืม ฮะ
จิตไม่ดีจิตนั่นทำอะไรผิดนิดหน่อย
ครับ
เขาจะต้องมาแจกแจงให้คณะสงฆ์รู้ประกาศว่าตัวเองทำผิด
อืม ในหมู่สงฆ์เลยนะ
ในหมู่สงฆ์
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นสิ่งที่ผิดแล้วไม่ใช่วินัยรุนแรงก็จะไม่ได้ถึงขนาดที่จะแบบถูกอัปเปหิไปจากคณะสงฆ์นี้อะไรอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงบอกให้สำรวมระวังในปาติโมกข์
ครับ อืม
เพื่อจะได้อยู่ในสังคมของสงฆ์ได้ไง
ครับ
มีเพื่อนดีแล้วและยังอยู่กับเขาได้ด้วย
ครับ
นะคะอยู่ในสังคมที่ตัวเองควรจะอยู่เพื่อการฝึกปฏิบัติต่อไป
อืม
ทีนี้เราล่ะพวกเราทำยังไงอ่ะพวกเราก็คือศีลดียังไงอ่ะเราก็ไปยึดศีลยึดพรตฉันไม่ผิดศีลห้าฉันมั่นอะไรอันนี้พี่จะเย้าอยู่เรื่อยแล้วก็
ครับ
ไปอยู่คลุกคลีอยู่กับเพื่อนที่แบบว่าเรียนธรรมะด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่สาระในการที่จิตมันจะถูกฝึก
อืม
แล้วมีสมาธิได้ง่ายเพราะว่ามันไม่วิเวกพอเนี่ยพวกเราก็
ครับ อืม
เข้าพวกได้แต่พอเข้าพวกแล้วเราเฮอ่ะ
อ่า
คือธรรมะด้วยกันละแต่เฮ
ถึงจะ เรียนธรรมะก็ยังเมายังเฮ
ยังเฮอย่างนี้มันก็ไม่เหมาะใช่ไหมคะศีลมันก็จะดีไม่ได้หรอกนะคะในเวลาเดียวกันเราอาจจะเป็นเพื่อนที่เรียนธรรมะด้วยกันเราก็ต้องดูเพื่อนที่เรียนธรรมะด้วยกันเนี่ยเขาเรียนจริงจังหรือเปล่า
อะไรครับ ครับ อืม ครับ
ก็อาจจะเรียนไม่จริงจังแต่เขามีความรู้สึก
อืม
นี่มันเป็นสังคมที่ดีนะ
ครับ
สะอาดสะอ้านอย่างน้อยก็เป็นสังคมที่พูดแต่เรื่องดีๆนะคะอันนี้พี่ก็ให้
อืม
เขาเรียกอะไรสำเนียกไว้ให้ระวังไว้นะคะ
ครับ
อันที่สามนะคะก็คือให้เปิดจิตมีจิตที่เปิดกว้างการที่จิตจะเปิดกว้างเนี่ยคือจิตที่ฟังธรรมะแล้วต้องเบื่อหน่ายคลายกำหนัดอย่างเดียวอันนี้ยากมากนะคะเวลาไม่พอ
อืม ฮะ
จิตเปิดกว้างอย่างเช่นว่า เราไปฟังธรรมะแล้วเรายึดอะ เรารู้สึกว่าฉันเป็นคนดีเนี่ยเรายึดจิตมันจะแคบลงแต่พอเราฟังธรรมะแล้วเราปล่อยได้เรามีความรู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วมันธรรมะมันเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้ยจริงๆนะมันเป็นสิ่งที่เลิศเลอเหลือเกินนะ
ครับ อืม โอ้ ครับ ที่ผ่านมาเราทำผิดมาเยอะเลยตรงนี้
เราทำผิดมาเยอะนี่อย่างเงี้ยจิตมันจะเปิดออก
ครับ
เนี่ยท่านให้ไปฟังเขาเรียกคาถา
อืม
พวกนี้คาถาเปิดจิตนะคะคาถาเปิดจิตก็จะมี10คาถาซึ่งเวลาเราไม่พอพี่จะพูดเร็วเลยนะคะคือ
ครับ อืม มีตัวอย่างอะไรบ้าง
คาถาที่ทำให้ฟังแล้วเราเกิดความมักน้อย
อ๋อ
คาถาที่ทำให้เกิดความสันโดษ
ครับ
คาถาที่ฟังแล้วให้เกิดความวิเวก
อืม
คาถาที่ฟังแล้วไม่เกิดการคลุกคลีที่เมื่อกี้พี่พูดไปแล้วนะคะ
อื มฮะ
แล้วก็5ก็เรื่องความเพียร6ก็เรื่องของศีล7ก็เรื่องสมาธิซึ่งก็พูดมาหมดแล้ว9
ครับ
8ก็เรื่องของปัญญาก็พูดมาแล้ว9ก็เรื่องของการพ้นวิมุตติ
ครับ
10ก็เรื่องการพ้นไปแบบที่เห็นอย่างนั้นตามความเป็นจริง
อืมเนี่ยไปหา
วิมุตติญาณทัศนกถา
เรื่องเหล่านี้อ่านและฟัง
ไปหาเรื่องเหล่านี้อ่านและฟังที่เวลาพี่ไม่มีนี่แหละ
ครับ ครับ
นะคะ
อืม
ซึ่งท่านผู้ชมฟังเนี่ยก็จะพอได้ไอเดียว่าสันโดษ มีศีล
ครับ
แล้วทำอะไรก็ได้ที่จิตมันเปิดกว้าง
ครับ
ทำบุญแล้วชะโงกนี่จิตมันก็แคบใช่ไหมพระท่านฉันสิ่งที่เราถวายท่านหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันก็แคบแล้วก็
อืม ฮะ <chuckles> อ่า
ไปฟังอะไรที่มันทำแล้วหรือฝึกปฏิบัติอะไรที่จิตมันเปิดออกจิตมันเปิดกว้างรับธรรมะค่ะ
ครับ อืมครับ
นี่
ข้ออื่นข้ออื่นแล้วฮะยังเหลือประการที่สี่
พูดซะเลอปือเลย ค่ะ
ที่ห้า
ประการที่ 4ที่5ก็เป็นเรื่องของการเพียรค่ะเพียรทั้งหมดเลยเป็นเรื่องความเพียรที่จะละอกุศลเพียรให้กุศลเจริญขึ้นแล้วก็ให้กุศลคงอยู่ต่อไป
ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับ
ซึ่งท่านผู้ชมที่ฟัง หรือคุยหรือฟังธรรมะมานานๆส่วนมากก็จะเข้าใจละว่าได้มิตรดีแล้วในการที่เรามีศีลแล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องการฝึกปฏิบัติแล้วก็มีความเพียรในการปฏิบัติสิ่งที่จะละไม่ได้ก็คือการที่จะไม่ทำให้อกุศลมันเกิดขึ้นอีกถ้าเราทำได้แล้วนะคะแต่ส่วนมากแล้วมันก็จะไปไปมามาเพราะว่าเรายังไม่ได้พ้นไป
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ก็คือเพียรละกุศลเพียรทำกุศลที่ไม่เคยเกิดให้เกิดขึ้นและเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เพียรพัฒนากุศลนั้นให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
อืม ไปตามขั้นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าขั้นเริ่มต้นคือมีมิตรที่ดีกัลยาณมิตรที่จะพาเรามาฟังธรรมะเห็นตามความเป็นจริงตัวตนเล็กลงน้อยลงไปเรื่อยๆเนี่ย
ไปตามขั้นแบบนี้ ค่ะ ค่ะ
มิตรแบบนี้ต้องหาให้ได้ก่อน
ใช่เพราะว่าเท่าที่พี่ได้ยินในสังคมไทยส่วนมากจะแบบมิตรติดอาจารย์อะ
ครับ มิตรติดอาจารย์
มิตรติดอาจารย์ก็คือว่า อาจารย์ชั้นดีเธอมากับฉันนะเพราะพี่เองพี่ก็อยู่ในสังคมพวกนี้อยู่ตลอดเวลานะคะพี่ก็ได้ยินว่าแม้กระทั่งเวลาเพื่อนพี่ซึ่งไม่มาในสังคมเอ้ยขอโทษค่ะสำนักเดียวกับเราหรือมาศึกษากับเราหรือศึกษากับเราแล้วไปอยู่กับคนอื่นเนี่ยก็จะได้ยินคำพูดพวกนี้ค่ะว่าอาจารย์คนนี้เก่งกว่าอะไรทำนองอย่างนี้นะคะซึ่งเก่งกว่าไม่เก่งกว่าพี่กลับไม่ได้มองพี่กลับมองว่าอาจารย์ที่สอนตามพระไตรปิฎก
อ๋อ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
อันเนี้ยเป็นเขาเรียกอะไรเป็นไอเดียของพี่เลยว่า
อืม
ถ้าอาจารย์ท่านใดพูดเก่งยังไงก็ตามสอนเราปฏิบัติแล้วให้เราวูดวาบวูบวาบอะไรก็ตามพี่ก็ไม่ค่อยสนใจ
อืม ครับ
แต่พี่สนใจว่าอาจารย์ท่านเนี้ยสอนสิ่งที่อยู่ในพระไตรปิฎกและพี่เชื่อว่าการปฏิบัติเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรา
ครับ
ถ้าเราเข้าใจสาระปุ๊บแล้วเราไปปฏิบัติเนี่ย
ครับ
มันไม่จำเป็นต้องเป็นอาจารย์เก่งสำหรับตัวพี่คนเดียวคนอื่นยังไงไม่ทราบเนี้ย
อืม ครับ จากพระไตรปิฎกและบาลีด้วยนะฮะ
ค่ะ ใช่สำคัญ สำคัญมากเรื่องนี้เราเคยพูดไปแล้วค่ะ
<laughs> ครับเนื้อหาจะครบถ้วน
ค่ะ
นี่คือเจ็ดเวลาหาสุขในวันนี้นะครับท่านผู้ชมชมมาถึงตรงนี้อยากจะ ชมตอนย้อนหลังที่เคยออกอากาศไปแล้วเพื่อจะได้บางอย่างพี่ไก่บอกเคยพูดไปแล้วอะไรอย่างนี้นะไปหาชมกันได้ที่เว็บไซต์ก็มีนะครับที่ www.jiadwelahasuk.com หรือถ้าสนใจจะมาศึกษาและปฏิบัติที่ Benz Thonglor นะครับในวันอาทิตย์เดือนนี้มีวันอาทิตย์ไหนบ้างโทรศัพท์สอบถามสำรองที่นั่งกันได้ 027148888 ฟรีทุกที่นั่งเช่นเคยนะครับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะครับคุณไก่เจตสุภา Benz Thonglor และผมชัยวัฒน์อนุตรกุลชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ